ສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ພໍດີມື້ນີ້ທາງເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມບ້ານເຮົາເນາະ ເພິ່ນໄດ້ນັດເຮົາ ແລ້ວກະເຮົາກະຊິຖືໂອກາດນີ້ເນາະ ນຳເງິນສ່ວນນີ້ໄປມອບໃຫ້ທາງວັດເນາະ ກໍຄືເປັນສວນທີ່ວ່າຜູ້ໃຈບຸນເພິ່ນບໍລິຈາກມາເນາະ ຈຳນວນ 3,000 บาท ช่วยสร้างกุฏิหลังใหม่ คือปูพื้นกะโลวัดหลังใหม่หั่น เพราะว่าตอนนี้ยังขาดเขินอยู่ เพิ่นเห็นคลิปตัวนั้นเพิ่นก็เลยบริจาคเงินมาจำนวน 3,000 บาทเนาะ เป็นของทางเพิ่นให้ออกนามเนาะ ในนามของนายเกียรติพงษ์ อินทิมเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่น ถ้าหากว่าอ่านผิดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะ ข้าพเจ้าก็บ่แข็งภาษาไทยพอปานใดเนาะ จำนวนเงินที่ว่าเฮาแลกเป็นเงินกีบได้เนาะ ก็คือ 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000 800,000 900,000 950,000 60 70 80 90 990,000 กีบเนาะพี่น้อง 3,000 บาท ตีเป็นเงินลาวก็ได้อยู่ 990,000 เนาะ ณ มื้อที่ว่าเฮาแลกมา เดี๋ยวเฮาไปมอบเงินให้กับทางเฒ่าแก่แนวโฮมบ้านอยู่วัดกันเลยเนาะ นะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เงินจำนวนนี้ก็คือเป็นเงินที่ว่าผู้ใจบุญเพิ่นบริจาคมาช่วยปูกะโลพื้นวัดเฮา ก็รวบรวมมาได้ส่ำนี้ก็มอบให้ทางคณะรับผิดชอบเนาะ
คณะรับผิดชอบครับ ก็แล้วว่า
คณะรับผิดชอบ
เจ้า ข้าพเจ้าเนาะ นายบ้านบ้านยายถิ่นแก้ว ถือว่าได้นำพานะพ่อแม่ประชาชนสร้างวัดบ้านยายถิ่นแก้วคุ้มกลางมาก็ได้เท่าส่ำนี้ ถือว่าທຶນຮອນก็ยังบ่ทันพอ จังซั่นแล้ว ข้าพเจ้าขอฝากฝังไปยังอานาทานบรรดาทานนั้น ถือว่ามีใจบุญเนาะ มาช่วยสร้างวัดบ้านยายถิ่นแก้วคุ้มกลางของพวกเฮานี่ แต่ว่าที่จำเป็นยังต้องการปัจจุบันโดนก็คือกะโลปูพื้นเนาะ ถือว่าท่านทองไม้พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นได้นำเงินจำนวนหนึ่งเนาะมาช่วย ถือว่าได้กะโลหั้นได้แล้ว 17 กับเนาะ ยังเหลือต้องการยังบ่ทันพอนั่นเนาะ ยังบ่ทันพอนั่น ถือว่ายัง 20 กับ เฉพาะแฮงงานที่มาติดกะโลปูพื้นนี่ ข้าพเจ้าจะได้ระดมชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านมาออกแฮงงานโฮมเนาะ จะมีอย่างนั้นเนาะ ถือว่าท่านใดยังต้องการที่ว่ามีใจบุญก็ให้ช่วยทางวัดบ้านยายถิ่นแก้วคุ้มกลางเนาะ ช่วยสร้างนำพวกข้าพเจ้าทั้งคณะเฒ่าแก่แล้วก็คณะรับผิดชอบ ให้วัดบ้านยายถิ่นแก้วนี่รุ่งเรืองกว่าเก่าเนาะ ขอขอบใจเนาะ
ก็อันนั้นอีกตื่มเทื่อหนึ่งเนาะ ตัวนี้มันบ่แม่นเงินของข้าพเจ้านะ เป็นเงินของทางผู้ใจบุญเพิ่นให้มา
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
สั้นก็ฝากไปยังอานาบรรดาท่านที่มีใจบุญช่วยกะโลเนาะ ช่วยกะโลปูพื้นจำนวน 17 กับเนาะ ท้ายนี้ข้าพเจ้าขออวยชัยให้พรบรรดาท่าน จงมีความผาสุก มีอานาชีวิตครอบครัวและส่วนโตเนาะ ขอขอบใจเนาะ
ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมก็คือดังที่ทางคณะรับผิดชอบเพิ่นได้เว้าไปตอนนี้เนาะที่ต้องการอยู่ก็คือ20กับเนาะที่ยังขาด
ยังเจ้ายังสาวครับ
เงินจำนวนที่ว่าเพิ่นให้มานี่ก็ได้อยู่ประมาณ17กับเนาะยังอีกสัก20กับเนาะพี่น้องถ้าหากว่าท่านผู้ใจบุญท่านใดอยากร่วมสนับสนุนหรือว่าร่วมสร้าง
เจ็ดครับ
ทางกุฏิหลังไม้ของทางวัดเฮาก็สามารถติดต่อมาทางข้าพเจ้าได้โดยตรงเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาอัปเดตให้เป็นระยะเกี่ยวกับการสร้างกุฏิหลังไม้หลังนี้เนาะท่านผู้ชม ก็สิมีประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจนำคณะรับผิดชอบทุกๆคนเนาะ
เจ้าขอบใจขอบใจ